อาตมาพระอาจารย์โกไสย หรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐี จันทวิชโช วันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของบ้านทุ่งซาง ก็จะให้ดูบรรยากาศนะโยม ก็เจดีย์ร้าง บรรยากาศยามเด่นกับดอยข้างๆ นะ เป็นป่าช้าที่ยุงเยอะเอาพอสมควร พระอาทิตย์กำลังเริ่มตกเย็นแล้ว ก็วันนี้ก็มีโยมมาคุยสองสาม รวมเมื่อวานก็ อยากคุยก็ทางพระอาจารย์ก็คุยให้ นะ เดี๋ยวก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อ กับการรับชม วันนี้ก็ทางพระอาจารย์รู้สึกว่าเหนื่อยเอาเรื่องพอสมควร ก็ทีแรกว่าจะเดินทางตั้งแต่เช้า หลังจากฉันข้าวเสร็จ แต่บังเอิญเผลอหลับไปจนถึงเที่ยง ก็เลยถ่ายทำให้ญาติโยมได้เห็นกัน แต่ยุงเยอะกัดหลัง วันนี้ทางพระอาจารย์เหนือเศรษฐี จันทวิชโช ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขกับการรับชมป่าช้าแต่ละที่ว่าเป็นยังไง ก็บรรยากาศจะถ่ายตอนเย็นก็ได้ หรือดึกก็ได้ เที่ยงคืนก็ได้ แต่ทาง